ทุกคน น้องปูเป้เด้อ จะมาบอกว่าน้องปูเป้อะแพ้ให้กับผู้ชายที่ฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้มาก จะบอกว่ากลิ่นใด เป็นกลิ่นน้ำหอมที่มาใหม่ของน้องปูเป้ กลิ่นนี้คือคัดมาพิเศษ กลิ่นที่แบบเหมาะสำหรับผู้ชายที่แบบอยากให้ผู้หญิงแบบหลงรักจนโงหัวไม่ขึ้นอะ จะบอกว่ากลิ่นไหน กลิ่นนี้นะคะทุกคน เป็นกลิ่นมาใหม่ กลิ่นของผู้ชาย กลิ่นแมนแฮนซัม แบบแปลว่าผู้ชายหล่อ ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องหล่อนะคะ กลิ่นตัวคือหล่อก็แบบผู้หญิงหลงรัก ผู้หญิงที่แบบอยู่ใกล้อะ คือแบบใจละลายแล้วอะ ถ้าพี่ฉีดกลิ่นเนี้ยก็คือแบบหมายถึงว่าพี่แบบเป็นคนที่ดูแลตัวเองนะ แบบสุขุมนุ่มลึก แบบเป็นผู้ชายน่าเข้าหา น่าค้นหา แบบดูแบบเจ้าชู้มีเสน่ห์ ผู้หญิงจะชอบผู้ชายลุคนี้มาก แล้วแพ้มาก จะบอกว่ากลิ่นนี้คือต้องมี ผู้ชายต้องมีเชียร์มากๆ คือเป้อะได้กลิ่นใครฉีดกลิ่นเนี้ย คืออยากหอมมาก อยากเข้าหามาก มันทำให้รู้ว่าผู้ชายคนนี้ต้องมีอะไรที่แบบน่าค้นหาแน่นอน กลิ่นนี้ราคา 600 บาท 60 ml ใช้ได้นาน ฉีดได้นาน ติดทนทั้งวันทั้งคืน หอมเท่าไหร่ก็ไม่ออกไม่หมด ผู้หญิงถ้ามีแฟนให้แฟนใช้กลิ่นนี้ หรือว่าผู้ชายอยากให้แฟนรักแฟนหลง หรืออยากให้แบบสาวๆแบบชอบอะ พี่ต้องใช้กลิ่นนี้นะคะ แพ้มาก บอกเลยว่าหอมมาก เด็ดมาก น้ำหอมน้องปูเป้มีทั้งหมด 4 กลิ่นนะคะพี่ๆ นี่เลย 2 กลิ่นที่เหลือ อันนี้จะเป็นกลิ่น 380 กลิ่นแบบคูลแมน ทดลองว่าหอมจริงไหม กลิ่นนี้ 380 บาทนะคะ เป็นกลิ่นยอดฮิตเหมือนกัน อันนี้จะเป็นกลิ่นผู้หญิง กลิ่นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ หวานละมุนดูดีนะคะ 530 บาท 50 ml ใครจะเอากลิ่นไหนทักไลน์หาน้องปูเป้เลยนะคะ ไลน์มีแอดด้านหน้า @poopae99 อยากกลิ่นตัวหอมมีเสน่ห์ต้องน้ำหอมน้องปูเป้นะคะพี่ๆ